สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมช่อง Moneyonline นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับในช่องก็จะมีเว็บเคมกับเว็บบอทแล้วก็เว็บขุดให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับ ก็ส่วนเพื่อนๆคนไหนดูคลิปไหนอยู่นะครับหากสงสัยว่าคลิปนั้นถอนได้หรือเปล่าก็คอมเมนต์มาถามผมในคลิปนั้นได้นะครับผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ โอเคก็ก่อนจะไปรับชมคลิปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ผมก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับโอเคก็เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับเวลาผมมาอัปเดตการถอนเว็บขุดหรือเว็บเคมอย่างนี้เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับ โอเควันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเว็บขุดเหรียญนะครับก็สมัครครั้งแรกนะครับจะได้รับโบนัสฟรีนะครับ$3นะครับ โอเคหน้าเว็บก็มีเหรียญที่ให้เราเลือกขุดนะครับก็มีประมาณนี้ Bitcoin Bitcoin Cash Ethereum นะครับ Ethereum Classic Dogecoin แล้วก็ Litecoin นะครับ โอเคก็อันนี้จะเป็นการทำงานนะครับของเว็บนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ เว็บนะครับว่าอะไรยังไงตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นรายได้ตรงนี้ก็จะเป็นโปรแกรมพันธมิตรนะครับประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นการคำนวณกำไรนะครับ โอเคสถิติเว็บนี้ก็เปิดออนไลน์มาได้4วันนะครับเว็บนี้เปิดออนไลน์มาได้4วันแล้วก็ผู้ใช้งานอยู่ทั้งหมด 78,097 คนนะครับการลงทุนทั้งหมดนะครับแล้วก็การจ่ายทั้งหมดนะครับตรงนี้โอเคเว็บนี้ก็เพิ่งออนไลน์มาได้4วันนะครับเพิ่งเปิดมาเลยนะครับเว็บนี้ผมก็เพิ่งได้เจอมานะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำงานนะครับก็ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าเริ่มขุดตรงนี้นะครับก็วิธีการสมัครก็ให้เพื่อนๆใส่ชื่อนะครับชื่อที่เพื่อนๆจะใช้นะครับนามแฝงเราก็ได้นะครับแล้วก็อีเมลแล้วก็รหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับพอเสร็จปุ๊บเรากดลงชื่อได้เลยนะครับ เว็บนี้ก็อาจจะมีสีสันนิดนึงนะครับนี่นะครับอย่างนี้ก็แบบ เป็นสีสวยๆอย่างนี้นะครับก็วิธีการเข้าสู่ระบบถ้าเพื่อนๆสมัครไว้แล้วนะครับ โอเคอย่างผมก็สมัครไว้แล้วเดี๋ยวผมขอ ลงชื่อเข้าสู่ระบบสักครู่นึงนะครับ โอเคตรงนี้ก็จะเป็นรหัสผ่านนะครับ โอเคอย่างนี้ปุ๊บแล้วกดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ โอเคแล้วก็รอเข้าสู่ระบบสักครู่หนึ่งพอเข้าสู่ระบบมาก็จะเจอหน้านี้นะครับเดี๋ยวผมจะมา อธิบายการทำงานของเว็บนี้นะครับก็สายฟรีนะครับขุดได้ทั้งหมด3หัวขุดเลยนะครับก็จะเป็นตัวนี้ตัวนี้ก็จะได้กำลังขุดมาอยู่ที่ 4 MH ทับ S นะครับตรงนี้ก็มีเหรียญให้เราเลือกขุดก็จะเป็นเดี๋ยวผมแปลเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับจะเป็น Ethereum นะครับแล้วก็ Ethereum Classic นะครับ โอเคเพื่อนๆจะขุดเหรียญไหนนะครับเพื่อนๆก็เลือกได้เลยถ้าเพื่อนๆจะขุดเป็น Ethereum นะครับเพื่อนๆก็มากดเปิด Ethereum ให้เป็น 100% อย่างนี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆจะขุดเป็น Ethereum Classic นะครับ ก็เปิดตรงนี้ให้เต็ม 100% อย่างนี้นะครับ โอเค เว็บนี้ผมก็เพิ่งสมัครมาเมื่อเช้านะครับ ก็ขุดได้ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ผมน่าจะเอาไปแปลงเป็นกำลังขุดนะครับ น่าจะเอาแลกไปแลกเป็นกำลังขุดนะครับ ส่วนอันนี้ SHA 256 นะครับ ก็จะได้ power มาอยู่ที่ 100 GH ทับ S นะครับ ก็มีเหรียญให้เราเลือกขุดไม่ว่าจะเป็น BTC นะครับ แล้วก็ Bitcoin Cash นะครับ โอเค เพื่อนๆก็เลือกขุดได้เลยนะครับ เหรียญใดเหรียญหนึ่งนะครับ Bitcoin Cash กับ BTC นะครับ อันนี้ก็จะให้กำลังขุดมาอยู่ที่ 20 MH ทับ S นะครับ ก็จะขุดได้อยู่ Dogecoin นะครับ แล้วก็ LTC นะครับ เพื่อนๆก็เลือกขุดได้ว่าเพื่อนๆจะขุดเป็นเหรียญอะไรนะครับ ก็ขุดได้ทั้งหมด 3 หัวขุดเลยนะครับสำหรับสายฟรีนะครับ ก็การลงทุนผมก็ไม่แนะนำนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆทำฟรีดีกว่าสายฟรีเรามาพิสูจน์ไปพร้อมกันว่าจะถอนได้หรือเปล่านะครับสำหรับสายฟรีนะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็จะมาบอกอธิบายเกี่ยวกับข้างๆตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้กระเป๋าสตางค์นะครับ ก็ถอนเข้ากระเป๋าอะไรก็ได้นะครับ เขาไม่ได้กำหนดว่าเราจะถอนเข้ากระเป๋าอะไรนะครับ แต่ส่วนถ้าเพื่อนๆมาแลกเป็นเหรียญดอลลาร์นะครับ เพื่อนๆต้องถอนเข้า Faucet Money นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอันนี้คือกระเป๋าอะไรนะครับ เหมือนจะเป็นรับเหรียญ USD โดยเฉพาะเลยหรือเปล่านะครับ โอเค ก็ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆจะถอนเป็น Ethereum นะครับ เพื่อนๆก็กดที่สร้างกระเป๋าตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการฝากนะครับ ตรงนี้ก็คือกระเป๋าสตางค์ตรงนี้เกี่ยวกับการฝากนะครับ นี่นะครับ ก็อันนี้จะเป็นลิงก์กระเป๋าที่เราจะทำการฝากขั้นต่ำอยู่ที่ 0.01 Ethereum นะครับ ประมาณนี้ โอเค ถ้าเพื่อนๆจะฝาก Dogecoin นะครับ เพื่อนๆก็กดสร้างลิงก์กระเป๋าฝากขั้นต่ำอยู่ที่ 20 Doge นะครับ โอเค แล้วก็ Copy กระเป๋านี้ไปใส่แล้วก็โอนเหรียญมาเข้าในเว็บนะครับ ผมก็ไม่แนะนำนะครับ แนะนำให้ทำฟรีดีกว่านะครับ Litecoin ก็เหมือนกันนะครับ ฝากขั้นต่ำอยู่ที่ 0.1 L Satoshi LTC นะครับ ประมาณนี้ โอเค ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆทำฟรีดีกว่านะครับ อย่าลงทุนนะครับ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็นการซื้อกำลังขุดนะครับ โอเค ซื้อกำลังขุดตรงนี้ก็เลือกได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะอย่างกับผมขุด Ethereum Classic ไว้อย่างนี้นะครับ อย่างกับผมขุด Ethereum Classic ไว้ แล้วผมต้องดูว่าเหรียญผมมีเท่าไหร่นะครับ โอเค อย่างกับผมมีอยู่ 0.000014 อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ตรงนี้ โอเค ก็สามารถเอาเหรียญที่เราขุดได้ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ที่เราเปิดขุดไว้ทั้งหมดนะครับ สามารถเอามาแลกเป็นกำลังขุดได้นะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขุดเป็นเหรียญ เดี๋ยวผมจะขุดเป็น Ethereum Classic ไว้แล้วกันนะครับ แล้วก็เอามาแปลงเป็นกำลังขุดนะครับ นี่นะครับ ผมจะขุดเป็นเหรียญตัวนี้ไว้ นี่นะครับ ETC นะครับ ETC ก็จะเอามาเป็นแปลงเป็นแลกเป็นกำลังขุดนะครับ เพื่อเอามาแลกเป็นกำลังขุดของเหรียญพวกนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแลกเปลี่ยนนะครับ แลกเปลี่ยนคืออะไรนะครับ โอเค ก็ถ้าสมมุติเป็น Ethereum Classic แล้วเราจะมาแลกเป็นเหรียญ LTC โอเค ก็เราก็ต้องดูจำนวนอีกทีนึงนะครับ ว่าเรามีเหรียญอยู่เท่าไหร่นะครับ โอเค อย่างผมมีอยู่ประมาณนี้ ผมก็จะได้อยู่ที่ 1,820 Satoshi LTC นะครับ ถ้าผมทำการแลกเปลี่ยนเอา Ethereum Classic มาใส่ LTC นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เราสามารถโยกเหรียญมาได้นะครับ ประมาณนี้ก็จะเป็นการขายของอันนี้แล้วมาซื้ออันนี้แทนนะครับ โอเค ประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าของการถอนนะครับ โอเค เรามาดูขั้นต่ำของถอนแต่ละเหรียญนะครับ โอเค ถ้าเป็น Ethereum นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นต่ำของการถอน ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ โอเค เดี๋ยวผมลองใส่เป็นลิงก์เดี๋ยวผมสมมุติละกันนะครับ เราจะได้มารู้ไปพร้อมกันว่าถอนขั้นต่ำของแต่ละเหรียญเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอ Copy ของ BTC มาวางนะครับ แล้วผมก็ลองใส่ไป 0.00008 อย่างนี้นะครับ แล้วกดที่คำว่าถอน โอเค ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 0.01 ETH นะครับ เว็บของเหรียญ Ethereum นะครับ และส่วน Ethereum Classic สอนถอนขั้นต่ำอยู่ที่ เดี๋ยวผมต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ โอเค ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 0.1 ETC นะครับ แล้วก็ส่วน Dogecoin นะครับ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 10 Doge นะครับ แล้วก็เหรียญ LTC นะครับ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 0.1 LTC นะครับ แล้วก็ Ripple อันนี้ผมยังไม่เห็นนะครับ ในนี้ Ripple ตรงนี้ ส่วน USDC นี่ก็ไม่เห็นนะครับ ในตรงที่หน้าขุดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Bitcoin นะครับ Bitcoin ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 0.001 BTC นะครับ Bitcoin Cash นะครับ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 0.01 BCH นะครับ โอเค ก็แต่ละเหรียญขั้นต่ำก็จะไม่เท่ากันนะครับ โอเค เดี๋ยวลองมาอ่านตรงนี้ เขาบอกโดยทั่วไปคำขอถอนจะดำเนินการภายใน 1 ชั่วโมง แต่ไม่เกิน 48 ชั่วโมงนะครับ โอเค เว็บนี้ก็เพิ่งเปิดมาเลยนะครับ เพื่อนๆก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ เดี๋ยวเราก็มาทำไปพร้อมกันนะครับว่าสายฟรีถอนได้หรือเปล่านะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์สมัครอันนี้ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นนะครับ ตรงนี้โปรโมชั่นก็ คืออะไรนะครับ มีหมุนวงล้อด้วยนะครับ ตรงนี้ก็คืออะไรเราลองกดหมุนนะอย่างนี้หมุนในครั้งต่อไปนะครับ หมุนได้ทุกๆ 12 ชั่วโมงนะครับ โอเคก็ไม่ได้อะไรนะครับ ก็อีก 12 ชั่วโมงแล้วก็มาหมุนได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประวัตินะครับ ประวัติตรงนี้ก็คือเอาไว้เช็คทั้งหมดฝากถอนแลกซื้อนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็เอาไว้ อันนี้ก็สามารถติดต่อเจ้าของเว็บนี้ได้นะครับ ผ่านทางตรงนี้ก็ได้มีเบอร์ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีเมล แล้วก็มี location ด้วยนะครับ จะเป็นอยู่ น่าจะอยู่ลอน คอยดอนสหราชอาณาจักรนะครับ ประมาณนี้ที่อยู่นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น setting นะครับ setting ตรงนี้ก็เอาไว้ใส่เป็นชื่อประเทศของคุณนะครับ รหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ให้เพื่อนๆมาขุดตรงนี้ไว้ละกันนะครับ ก็เพื่อนๆก็เป็นน่าจะเป็นแนวขุดออฟไลน์นะครับ เว็บนี้ก็เพื่อนๆสมัครเสร็จปุ๊บก็เพื่อนๆปล่อยเว็บนี้ขุดไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็เพื่อนๆสะสมตรงนี้ไว้เพื่อเอามาแลกนะครับ อย่างเพื่อนๆจะขุดเป็น Bitcoin Cash อย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ขุดไอ้พวกเนี้ยเอามาเพื่อมาแลกทำการซื้อกำลังขุดใส่ของเว็บมาใส่ของ หัวขุดนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ก็ถ้าผมถึงยอดถอนขั้นต่ำเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตการถอนให้เพื่อนๆอีกหนึ่งรอบนะครับ หรือว่าถ้าเว็บไม่จ่ายอะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมจะอัปเดตขึ้นให้ ในหน้าชื่อคลิปนี้นะครับ โอเคก็ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเวลาผมมาอัปเดตเว็บขุดอย่างนี้เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ